Paula Lifestyle in Australia สวัสดีค่ะ
จะมาทำ <laughs> แตงโมจินตลา <laughs> จะมาทำสมูทตี้แตงโมแตงโมปั่นนะคะทุกคน อันนี้เย็นหวานฉ่ำนะคะ เมล็ดน้อยนะ แทบจะไม่มีเมล็ดเลยนะคะทุกคน มาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ขอหั่นแตงโมก่อนนะคะทุกคนนะคะ เอาตรงนี้เลยเนาะนะคะ มากเลย ชิมให้ดูเลยนะคะ หวานหวาน พอลาก็จะมีอะไรคะพอลาจะ น้ำผึ้งค่ะนะคะ น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็จะมีโยเกิร์ตนะคะ ก็จะมีนมแค่นี้ค่ะนะคะ ไม่ใส่น้ำเชื่อม ไม่ใส่น้ำตาล แตงโมเขาหวานอยู่แล้วนะคะ น้ำผึ้งก็หวานอยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ มาลงกันเลยค่ะ ว่างๆก็หาอะไรทำนะคะ ทุกคน ทำกินทำเล่นสบายๆ ทำขายก็ได้ถ้ามีคนซื้อ <laughs> สูตรทำกินทำเล่นนะคะ ทำเล่นทำกินใช่ไหมคะ แล้วแต่นะคะ พอลาก็จะ เอาแบบนี้ลงเลยนะคะ สะดวกสบายสไตล์พอลาละทุกคนค่ะนะคะ ไม่ต้องเอาความสวยนะคะ เอาความอร่อย <laughs> แบบนี้ค่ะนี่ค่ะ ลงเลยค่ะนะ ประมาณนี้ทุกคนนะคะ เนี่ย หั่นเลยค่ะ แตงโมเขาซอฟต์อยู่แล้วเนาะ ใส่เต็มโถเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ยุบนะ สูตรง่ายๆค่ะทุกคนนะ สูตรสไตล์พอล่า <laughs> อาจจะเสียงดังรบกวนหน่อยนะคะทุกคนค่ะ เขาตัดหญ้าเนาะข้างบ้าน เริ่มจะเข้าหน้าสปริงแล้ว หญ้าก็จะยาวทุกบ้านก็จะทำความสะอาดบ้านของตัวเองนะคะ น้ำผึ้งค่ะ ใหม่ๆสดๆนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ลงไปเลยค่ะนะคะ แตงโมเขาหวานอยู่แล้วนะทุกคน พอลาก็จะไม่ใส่เยอะ ก็ใส่นมนะคะ นมจืดค่ะ เพิ่มน้ำนะคะ สูตรพอลาก็จะใส่โยเกิร์ตด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ชอบใครชอบมันเนาะนะคะ บางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่ แต่พอลาก็ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ ใส่เลยค่ะ เพิ่มความอร่อยนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะนะคะ สูตรปั่นทานเองนะคะ ทำกินทำขายก็ได้ <laughs> นะคะ นี่ค่ะ เตรียมเลยนะคะ ขอชิมนิดนึงนะคะ เพิ่งลองทำไม่รู้ว่ามันเป็นรสแบบไหน ชอบหรือไม่ เพิ่มเติมอะไร ไม่ต้องเติมอะไรทุกคนค่ะ อร่อยค่ะ เอาอีกรอบนึง หอมนะคะ หวานเย็นอร่อยมากค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาเตรียมเสิร์ฟเลยนะคะ ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลย <laughs> สมูทตี้แตงโมปั่นพอล่านะคะ แตงโมปั่นนะคะ เนี่ยไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ สูตรไม่มีน้ำแข็งของพอล่าไม่ชอบใส่น้ำแข็งนะคะ ที่นี่อากาศมันเย็นแล้ว ไม่จำเป็นนะคะ ทุกคนทุกแตงโมเย็นนมเย็นโยเกิร์ตเย็นทุกอย่างเย็นนะคะ ง่ายๆ แก้วเดียวนะคะ วันนี้ลองดูนะ smooth มากเลยเห็นไหมคะ เนี่ย สวยงามมากเลยทุกคนดูสิ สวยงามมากจริงๆเลยค่ะนะคะ ค่ะทุกคนน้ำแตงโมปั่นง่ายๆจะตายเพราะล่าง่ายมากใช่ไหมคะชอบแตงโมใส่นะคะ ใส่นมใส่โยเกิร์ตใส่น้ำผึ้งนะคะทุกคนออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะดูสิสีสันน่าทานไหมคะ ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ อร่อยชื่นใจนะคะ เย็นมากไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะสูตรไร้น้ำแข็งนะคะสไตล์พอล่านะคะ เพื่อนเนี่ยน้ำปั่นแตงโมนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ทุกคนนะคะ ทานแล้วก็สดชื่นแจ่มใสดีนะคะ ทุกคนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะ ทานอะไรที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็มีความสุขในการกินเหมือนพอล่านะคะ กินทุกมื้ออร่อยทุกมื้อนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ฝากสูตรแตงโมนะคะทำกินทำขายก็ได้สไตล์พอล่านะทุกคน ถ้าใครจะเอาไปทำก็ adjust ตามสบายนะคะ อันนี้สไตล์พอล่าทำทานเองนะคะ เป็นสไตล์เรานะคะ ไม่ได้ไปสอนไปแนะนำใคร ถ้าใครอยากทำก็ตามสบายชอบใครชอบมันนะคะ แต่พอล่าก็นี้นะคะทุกคน <laughs> ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากช่องเล็กๆน้อยๆอันนี้นะคะ Paula Lifestyle in Australia เพิ่งเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ ทุกคนนะคะ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะนะคะ ที่เราชอบทำนะคะ อยากทำแบบไหนก็ทำตามสบายนะคะ ตามใจเราที่ชอบนะคะทำแล้วเรามีความสุขนะคะ ทุกคนเราก็ทำนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้อากาศดีเหมาะกับการดื่มน้ำแตงโมนะคะ ทุกคนไม่เย็นไม่หนาวมากอากาศดีดีแดดนะคะ แดดเต็มฟ้าเลยอากาศดีดีค่ะนะคะกำลังดีเลยพอล่าชอบนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มาดื่มน้ำแตงโมเพื่อสุขภาพกับพอล่านะคะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ